ถ้าอยากสบายเชิญนั่งรถทัวร์แต่ถ้าอยากใจเต้นรัวๆให้มานั่งคันนี้นะคะ วันนี้เกดพาพบกับเจ้า Isuzu D-Max Specab คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ตัว S ได้เป็นปี 18 ด้วย น้องให้อะไรไปบ้างมาดูกัน ข้างหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะคันนี้แต่งฝากระโปรงคาร์บอนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดทรงลงแม็กแม็กใหม่ยันใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะ ไปดูภายในของเขากัน ภายในนะคะ ยังเลี่ยมอยู่เลยนะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ มี Defi ให้แล้ว 6 ตัวนะคะเลยวัดรอบให้ทุกคนจำราคาหน้าป้ายไว้นะ ราคานี้เราไม่ขาย เดี๋ยวจะเฉลยท้ายคลิปนะคะว่าเท่าไหร่จัดทรงลงแม็กแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมคือสวยหล่อเท่อยู่แล้วนะคะ ฝาท้ายนะคะได้เป็นคาร์บอน แต่งฝาท้ายคาร์บอนแถมอันนี้ให้ด้วยราวตากผ้า มันเรียกว่าอะไรค้ำบาร์หรือเปล่านะ เรียกไม่ถูก โปรโมชั่นคันนี้นะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีทุกค่าดำเนินการเลย แถมฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ จัดส่งไฟแนนซ์เซ็นฟรีให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน เมื่อกี้เราแจ้งราคาไปว่า 549,000 บาทเราไม่ขาย ถ้ามาหาเกตนะคะ แจ้งว่ามาจากช่องของลูกเกดนะ เอาไปแค่ราคา 489,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทเท่านั้นหากลูกค้าสนใจนะคะ ปัดขวาทักแชทมาเลยจ้า มีคันเดียวนะ